แจกสูตรข้าวผัดเบคอนสไปซี่มาโย ใส่เบคอนจุกๆ โปะด้วยไข่เยิ้มๆ น่ากินสุดๆ เริ่มจากเจียวเบคอนพอเหลือง รินน้ำมันออกเล็กน้อย ใส่กระเทียมตามลงไป พอกระเทียมเริ่มมีสีเหลือง ก็ใส่ข้าวญี่ปุ่นหุงสุก แครอท ข้าวโพด ลงไปผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยมายองเนสศรีราชาตราคิวพี เปิดฝาใหญ่แบบนี้ บีบเป็นเส้นเกลียวหนาตามลงไปเลย เพิ่มโชยุลงไปอีกหน่อยก็พร้อมอร่อยแล้ว สูตรนี้คือมายองเนสคิวพีผสมกับซอสพริก รสชาติจี๊ดจ๊าดแต่ไม่เผ็ดเกินไป อร่อยลงตัวจริงๆ หรือใครจะเพิ่มไข่โปะบนข้าวผัดก็ทำง่ายๆ เริ่มจากตอกไข่ ปรุงรสด้วยโชยุ ตีให้เข้ากัน เทไข่ใส่ลงไป ใช้ตะเกียบคีบเข้าตรงกลาง ค่อยๆ หมุนเล็กน้อย แล้วโปะลงบนข้าวผัดเบคอน โรยพาสลีย์สับ บีบมายองเนสศรีราชาตราคิวพีฝาปกติก็จะเป็นเส้นเล็กกลมสวยแบบนี้ คิวพีมายองเนส ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น คิวพีมายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย